สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ vlog ไปสแกล่า2วัน1คืนกันค่ะ เราออกจากโรงเรียนตี 5:20นะคะ หลังจากนั้นเพื่อนก็เต้นกันระเบิดเลยค่ะ พอถึงช่วง9โมงนะคะครูเดียพาแวะดูดอกไม้ค่ะ คือหนูจำไม่ได้แล้วว่าที่ไหนแต่แบบ สวยมากค่ะ เก็บรูปมาฝากด้วยนะคะ อันนี้หมาใครไม่รู้ค่ะ น่ารักดีเลยถ่ายไว้ พอถึงสแกล่านะคะ เราก็ได้นั่งคุยกับวิทยากรแล้วก็ไปกินข้าวต่อค่ะ หลังกินข้าวเสร็จนะคะ เราก็ได้เข้าฐานต่างๆ เพื่อให้วิทยากรให้ความรู้แก่เราค่ะ คือมีหลายฐานมากค่ะ แต่ว่าหนูลืมถ่ายไว้อะครูเดียขอโทษนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะเราก็ไปดูไก่ฟ้าพญาลอกันค่ะ เป็นสัตว์สงวนนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ เราก็ได้ไปดูเขื่อน แต่ว่าหนูขาพลิกค่ะเลยไม่ได้ถ่ายรูปกับเพื่อนๆข้างล่าง พอหลังจากนั้นนะคะ เราก็ได้เข้าที่พักไปเก็บกระเป๋าอะไรบาๆแล้วก็ ออกมากินข้าวเย็นกันค่ะ อันนี้เราเจอหมูนะคะ ระหว่างเราต่อคิวรอตักข้าวค่ะ พอกินข้าวเสร็จนะคะ แล้วก็ไปสันทนาการอยู่ข้างบน เดินขึ้นไปนิดนึง คือหนูก็สนุกค่ะ แต่ว่าดูเหมือนว่าเพื่อนๆกับครูเจ้าสัวจะสนุกกว่า ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ พอจบจากนี้นะคะเราก็ได้ไปดูดาวกันค่ะ แบบ สวยมาก ก่อนดูดาวนะคะ มีให้ มีข้าวจี่แล้วก็ข้าวเกรียบให้กินด้วยค่ะ แล้วก็ พวกหนูซื้อมาเมโล่แล้วก็มาย่างกับเตาโอ้ยอร่อยมากค่ะ ส่วนนี้คือดาวที่เราเจอค่ะ ว้าว หลังจากดูดาวเสร็จแล้วก็เข้าที่พักนะคะ ส่วนหนูกับเพื่อนๆก็มามาร์กหน้าเอาคอนเทนต์ค่ะ ปึ้ง วันที่2เริ่มแล้วค่ะ ก็เช้ามา วิทยากรก็พาเราไปดูนกค่ะ แบบ หนูรู้สึกว่าแบบบรรยากาศดีมาก แล้วก็หนาวมาก พอเสร็จนะคะ เราก็ได้กินข้าวเช้า แล้วก็ขึ้นไปดูเขาให้ความรู้เกี่ยวกับงูอะไรประมาณนี้ค่ะ พอเสร็จนะคะ เราก็ได้เดินป่ากัน แล้วก็ได้ขึ้นไปรับประทานอาหารกลางวัน feel camping อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีส้มตำ ตำไทย ไก่ย่าง คอหมูย่าง ผัดหมี่โคราช อร่อยมากค่ะครูเดีย หลังจากนั้นนะคะ ก็หมดเวลากับสแกล่าที่นี่แล้วค่ะ เราก็เตรียมตัวเก็บกระเป๋านะคะ แล้วก็ ออกเดินทางกับโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตค่ะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ